ไม่มีใครมาเลย โอเคตอนนี้พร้อมแล้วมาเลยพร้อมยังมาเลย
ทีนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเรือ
เอาเรือหลบข้างเดี๋ยวผมจะเอาเรือใหญ่
ตะโกนว่าตกใช่ไหมใช่ นั่นแหละถึงเสียไฟที่ไหนไฟ
ผมขอแค่นี้แหละว่าจำได้
เอาแค่แบบจุดที่ว่า
ไม่น้องเขาจะได้ดำถูก
หันหลังมาเห็นนะ
ถ้า area
ตรงนี้มีเขื่อนปะ
area เกิน50 เมตรผมก็ทำงานยากแล้ว ขอให้จำแม่นๆเลย ลองล่องเรือดู
นั่งเลยนั่งเลย
ไม่มีใครมาเลย โอเคตอนนี้พร้อมแล้วมาเลยพร้อมยังมาเลย
ทีนี้เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงผมเรือ
เอาเรือหลบข้างเดี๋ยวผมจะเอาเรือใหญ่
ไฟมันมีแต่มันเข้าไม่ได้
ใช่เรื่องไฟไม่มี
มันมีทุกเลยอ่ะอาสาจอดอยู่นอกมันเข้าไม่ได้ติดอาสา
มีนา มีนา อามีนา
ตอนนี้นิ่งแล้วเนี่ย
ตอนนี้มันนิ่ง คือครับมันทิ้งเชือกยาว
<laughs>